สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่าน เอฟ ซี ทั้งฝั่งบอสบิ๊กเนี่ยก็จับโป๊ะเพจนี่ครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ออกมาแซะบอสบิ๊กแถมใส่ชื่อนาริตะโตเกียวนะครับ แล้วก็โปรไฟล์เนี่ยก็เป็นรูปของลูกบอสบิ๊กอีกต่างหากครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับทุกท่านครับ ล่าสุดพี่หนุ่มโพสต์แบบซี่นะครับ บอกว่าเพจที่ว่าอะนะ บอกตรงๆเลย ถ้าให้คอยคิดนะ บ่แม่นผู้ชายแท้ๆ เจ้าเชื่อข่อยโลด เข้าใจบ่ว่าบ่แม่นผู้ชาย แต่อยากเป็นผู้ชาย ตื่นและทำงานก่อนเด้อ ป๊าดพี่น้องนะครับ พี่หนุ่มก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ แอดมินเพจนี้นะครับ ไม่ใช่ผู้ชายนะ แต่ว่าอยากเป็นผู้ชายครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บอกมาแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ บางคนเนี่ยก็เข้าใจเลยนะครับว่าใครนะครับ บางคนก็บอกว่ารู้แล้วนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าอุ๊ยนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ พี่หนุ่มโพสต์อีกแล้วครับพี่น้องนะครับ พี่หนุ่มก็แฉอีกนะครับ บอกว่าแอดมินคนหล่อเหลาและเก่งสุดๆ คำพูดคำจา ฉันก็พอจะจำได้อยู่นะ ไม่ใช่ไม่เคยรู้จัก วงเล็บออ่าง ยิ่งด่ายิ่งโพสต์ ยิ่งเห็นป๊าดพี่น้องนะครับ ผู้ใดเนาะครับพี่น้องออ่างครับพี่น้องนะครับ พี่หนุ่มก็ใบ้มาแล้วนะครับ เอฟ ซี เห็นพี่หนุ่มโพสต์มาแบบนี้นะครับ บอกว่าออ่างเสินพี่น้องนะครับ หลายคนเนี่ยก็เก็ตเลยนะครับว่า อ๋อ คนนี้นี่เองนะครับ บางคนก็บอกว่าใช่เลยนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าฉันสอบผ่านนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าว่าแล้วต้องเป็นคนนี้นะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าฉันเข้าใจบ่ผิดแม่นบ่คนนี้ติป๊าดพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เนี่ยก็เดากันถูกครับพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่าอึ่งอ่างหรอนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าฝนบ่ตกอึ่งคือออกนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าอ๋ออึ่งนี่เองนะครับ เอฟ ซี ทางฝั่งบอสบิ๊กเนี่ยก็ตอนแรกก็สงสัยนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าพอในส่วนของอ่าพี่หนุ่มออกมาเฉลยแล้วเนี่ย บางคนก็เข้าใจครับ แต่ว่าบางคนก็ยังข้องใจอยู่นะครับว่าเป็นใครนะครับพี่น้องนะครับ เอานั่นแหละครับพี่น้องนะครับรอเบิ่งนะครับอ่าเชื่อว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอฟ ซี ของบอสบิ๊กเนี่ยรู้แล้วนะครับว่าเป็นใครแล้วก็ อ่าถ้าพี่หนุ่มโพสต์มาแบบนี้แสดงว่าพี่หนุ่มเนี่ยรู้แล้วนะครับ แล้วก็บอสบิ๊กเนี่ยก็รู้แล้วนะครับว่าแอดมินคนนี้เป็นใครนะครับพี่น้องนะครับเอาอ่าเดือดอีกแล้วพี่น้องนะครับรอเบิ่งมืออื่นนะครับว่าบอสบิ๊กจะโพสต์แฉเองหรือไม่นะครับ หรือว่าจะยังไงต่อนะครับ อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกรอบนึงนะครับอ่าคลิปนี้ทุกท่านฟังแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นแบบใดฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตมืออื่นเดี๋ยวมาฝากอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ